วันนี้พ่อเอ็มมารับออมเล็ตนะครับคุณครูบอกว่าออมเล็ตตาบวมหนักมากเลยนะครับเอาพี่ออมเล็ตอยู่ไหนอะเฌอเบ็ท ตาบวมเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ยออมเล็ตป่วยบ่อยมากเลยอะ โอ้ยเนี่ยมารับกันไหมมาแล้ว ไม่เห็นเป็นไรเลย ไม่เห็นเป็นไรเลยออมเล็ตใครบอกออมเล็ตตาบวมคุณครูมั่วเอ้ย เป็นไรอะ ไหนดูดิโอ้ย โอ้ยน่าสงสารจังเลยอะเจ็บไหมอะ ไหนพ่อเอ็มขอดูหน่อย
มันเจ็บปวดตัวที่ยุงกัด
โดนใครต่อยมาเนี่ย
ไม่ได้โดน
เชอไปทำพี่หรือเปล่า
ไม่ได้ทำ
เชอไปทำเหรอ
ที่ไม่ใช่
ไหนขอดูหน่อย
ที่ไม่เป็นอย่างนี้
โอ้ยออมเล็ตไปทำอะไรมาน่ะถึงบวมอ่ะ
ไม่รู้
ออมเล็ตติดเชื้ออะไรหรือเปล่าเนี่ยขอดูหน่อยดิ เพื่อนๆเคยเป็นไหมดูดิสงสารพี่ออมเล็ตมากเลยอะ
เนี่ยปวด
แล้ววันนี้เรียนหนังสือรู้เรื่องไหมเนี่ย มีปัญหากับการมองเห็นไหม ตึงๆเหรอ
มีเพราะว่าลูกตาสั้นด้วยลูกเพื่อนให้ลูกยืมแว่นของเพื่อนเป็นแว่นสายตาแล้วลูกไม่มัวด้วย
อ๋อเหรอแปลว่าสายตาสั้นแล้วแหละดูโทรศัพท์เยอะ โอ้ยไม่น่าเลย นี่แล้วอย่างนี้เราลองถาม FC ดูไหมอะออมเล็ตว่ามีวิธีรักษาไหม ถามได้ไหมเพื่อนๆถ้ารู้วิธีรักษาลองบอกออมเล็ตหน่อยได้ไหมนะคอมเมนต์เลยเนาะเดี๋ยวออมเล็ตไปอ่านแล้วกันนะ แต่ไม่เจ็บใช่ไหมเพื่อนล้อไหมอะ
ไม่ได้หรอ
เออดีแล้วถ้าเพื่อนเพื่อนไม่ล้อก็ดีเหมือนกันนะ อ๋อแล้วตอนนี้เป็นอะไรง่วงนอนเหรอ เมื่อคืนนอนขยี้ตาหรือเปล่าถามจริง ใช่ไหม นั่นไงเจอเหตุผลแล้วขยี้ตาแล้วมือคนเราเวลาไปจับอะไรมันมีเชื้อโรคนะรู้ไหมวันนั้นที่ออมเล็ตอ้วกบางทีสมมุติว่าอ้วกมันแห้งมันติดกับที่นอนแล้วมันเป็นเชื้อโรคเนี่ยแล้วเรา เผลอเอามือไปจับแล้วไปขยี้มันก็จะติดเชื้อดูดิอย่างเนี้ยมือดำๆอย่างเงี้ยไปขยี้ขยี้อย่างเงี้ย ชอบทำตามใครเนี่ยขยี้ตาเนี่ยทำตามใคร เอา ทำไมมาว่าพ่อเอ็มชอบขยี้ตาเหรอ ใช่ไหม
ชอบทำ
เอา มีแต่คนลุมว่าพ่อเอ็มแล้วอ่ะ
อย่างนี้
อย่าไปทำนะอย่าไปทำอย่าไปทำแต่มันเคยตัวอย่าไปทำตามพ่อเอ็มมันไม่ดีนะรู้ไหม
ค่ะ
แล้วอย่างนี้จะกินข้าวได้ไหมเนี่ยอยากกินข้าวกับอะไรคะ
ไม่รู้
ไม่รู้เลยเหรอ
เดี๋ยวบักกี้
โอ้ยดูได้ไม่อยากให้ออมเล็ตเป็นอย่างนี้เลยอ่ะให้ออมเล็ตหายไวๆนะดูขอดูตาดิดูโซ่เอ็มซูมให้ดูนะ นี่น่าสงสารมากเลยดูดินี่ซูมให้ดูเลย โอ้ย ยังน่ารักอยู่เนาะนะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็หาย
ลูกว่าตรงไปตรงเนี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย
มันเป่ง
มันเป็นขีดๆใช่ไหมแล้วมันแบบเหมือนขีดมันสูงขึ้น
ดูดิตาสองชั้นสวยมากเลยนะเนี่ย <laughs> เห็นตาสองชั้นเลยดูดิโอ้ยไม่เป็นไรนะนี่ออมเล็ตเขาก็ไม่อายนะครับเขากล้าแสดงออกนะแต่เพื่อนก็สงสารออมเล็ตนะเดี๋ยวออมเล็ตต้องไปนอนพักนะลูกนะ เพื่อนไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับ อะไรอะ
ดูนะดูตรงข้างนี้นะดีมากดูอีกตรง
เพื่อนไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับการดูโทรศัพท์เยอะหรือเปล่านะน่าจะเกี่ยวเพราะวันเสาร์อาทิตย์เขาดูโทรศัพท์เยอะนะเนี่ยใช่ไหม
ไม่
แย่เลยนะ เขาก็น่าจะเจ็บๆตึงๆนะครับดูดิเนี่ยเขาก็น่าจะเจ็บๆตึงๆนะครับออมเล็ตเนี่ย ไปส่องกระจกดูอยู่เลยน่าสงสารมากเลยนะครับแล้วน้องเชเบตเขาก็อยากจะร้องไปเล่นสนามหญ้านะแต่มันไปไม่ได้นะลูกมันเปียก มันเปียกใช่ไหมมันเปียกเนาะ
ไม่เอ็มไม่ได้เล่นหรอกแค่ดูคน
อ๋อดูคนเขาเล่นนะ
แค่ดูคนว่าคนเขาน้อยไหม
อ๋อเขาเล่นอะไรกันแม่โอ้ออมเล็ตนี่เราต้องถึงขั้นไปหาหมอไหมหรือไม่ต้อง ลองล้างตาดูไหม
ไม่ ออมเล็ตอะเขาขยี้ตาตลอดเลยเนี่ยพ่อเอ็มอุ้ยแต่ตามันบวมมากเลยเนาะ
อย่าไปขยี้มันดิ เนี่ยบวมมากเลยเนี่ย
แต่เขาล้างตามาให้แล้วนะ
คุณครูที่โรงเรียนล้างให้ไหม อย่าไปจับมันลูก
ไปหาหมอไหมล่ะ
มันยุงกัด
ไปหาหมอไหมล่ะหรือว่าลองพักก่อน เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวลองดูโอเคเดี๋ยว
ถ้าพรุ่งนี้ไม่หายพรุ่งนี้แต่ลูกต้องวันนี้ไม่ได้สอบใช่ป่ะ
วันนี้ไม่ได้สอบพรุ่งนี้อะดิ
สอบวันพุธ
อ๋อเหรอเชอเบตระวังเดี๋ยวตกไปเดี๋ยวรถมาชนไปเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนเดี๋ยวเราพาออมเล็ตไปพักผ่อนที่บ้านนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านแล้วกันนะครับออมเล็ตไปเจอกันที่บ้านนะลูกไประวังตกไม่เอาอย่าเล่นแปลกๆออมเล็ตก็ขยี้ตาตลอดเลยนะครับผมนะ ขยี้ตาตลอดเลยพามาแวะซื้อขนมร้านยายแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ
เด็กเป่งมากเลยอ่ะ
นี่นะครับนี่คือร่องรอยนะครับ นี่ถ่ายน้ำอัดลมกันเนี่ย ทั้งออมเล็ตทั้งเชอร์เบตเนี่ยแล้วดูสภาพนี่ใครอยากรู้ว่าเป็นไงก็ไปดูในช่องเชอร์เบตฟันนี่แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพ่อเอ็มพาออมเล็ตเขาไปกลับไปทายาก่อนนะออมเล็ตหายไวๆนะลูกนะรู้ไหม เนาะเก่งอยู่แล้วเนาะดูดิ
ตามันบวมเป่งเลยอ่ะ
น่าสงสาร มันบวมเลยอีกถ้ามันเมื่อเช้ายังไม่ขนาดนี้แม่โอ้
ไม่
คือมันมีสิทธิ์ที่จะแบบ
เป่ง
ตาบอดปะ ถ้าไม่ไปหาหมอ
ไม่หรอกมันจะอักเสบพ่อเอ็ม
เหรอน่ากลัวจังเลยนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มก็มาถ่ายออมเล็ตเนาะเพราะว่าคุณครูบอกว่าเขาตาบวมน่าสงสารนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายกลับบ้านแล้วนะคะหายไวๆนะออมเล็ตนะ
ปะ
ไปกลับบ้านกันครับแม่อุ